ว ใช่
ใผจะไปเดือดอย่างดังไง
มาแจ้งมาเดือด เดือดเต็มที่
แดดฮ้อนแดดวอนเดือดดังอะ สำหรับจ้างปี่วันนี้
จ้างปี่วันนี้ ปี่จุมเตวทูตตังสี่
เฮ้ย เตวดา
เออ เตวดา
โอ้หนอ
ปี่ก้อยมอบไปตี้หื้อน้องดุ๊กดิ๊ก
เจ้า
ด็อกเด็ก
เจ้า
ศาลาปี่ก๋าง ศาลาพงษ์ เจ้า บ้านหนองฟาน
เจ้า
เมียเก่ามันจื้อหยังฮู้ ลืมไปละ
อย่าไปห้ามหาเมียเก่า
ศาลาปี่เล็กน้องเอิร์ธ
เจ้า
ขลำเฮว จากบ้านหนองฟาน สบสา
เจ้า
มือซึงน้องเมฆ จากชัยพิ ฮะ เออ เมียเก่าอยู่แม่แจ่มมาแล้ว ป๋าใหญ่จากโพธิ์ชัยมาแล้ว
เจ้า แล้วป๋ากลัวรถหาย กุญแจห้อยคอแหะ
เอาหมดครับ ได้ทุกคน
เจ้า
เออ ได้เลยครับ ได้หมด เฮ้
เซ้ย เต้าเปิบ แหกหมานนะเจ้าเนาะ
บ้านใหม่แม่อุ๊ยหลานกับเปิ้นได้มามอบรางวัลนะ อุทัยอ้อมจันทร์มาขอบคุณนะนักนัก ปี้น้องโพธิ์ชัยเน้อแม่กรคำปั๊บ ขอบคุณครับเปิ้นมามอบน้ำใจ๋
แล้วถามจื้อป๋าล่ะ
ใผก็
เออ นั่น
ลืมไป
จรัญ จรัญ จรัญ
เจ้าเฮยจะขอขอบคุณกับสำหรับรางวัลกับป้อเลี้ยงจรัญนะ เปิ้นได้เอามาฝากบ้านแม่อุ๊ยหลาน หื้อมีโชคมีลาภ ได้ของฝากจากปี้น้องโพธิ์ชัย ทำบุญขึ้นบ้านวันนี้ ตึงน้องตึงปี้ตึงบ้านไกลบ้านไกล ขอขอบคุณกับสำหรับน้ำใจ๋ เอามาปั๋นอุทัยป๋านันป้อเลี้ยง
โอ้ สนั่น
ป๋านัน ป๋านัน
เจ้า
ขอบคุณป้อเลี้ยงสนั่นเน้อ
เจ้า ปี้น้องจากโพธิ์ชัยมาแหกหมานจ้างซอนะเจ้าเนาะ
แม่อุ๊ยหลานได้ขึ้นเฮือนหลังงาม ผ่อปี้น้องวงวานได้พร้อมใจ๋กั๋น
หลายตี้หลายตางนะเจ้า
โจรเสียงเปิ้นมาหมดใส่ ขอหื้อได้เป่งว่าภัยยาภัยยะ ขออย่าได้มาต๋ามบ้านแม่อุ๊ยหลานในบ้านแก้วว่าเฮือนคำ จะอยู่ตวยกั๋นมั่งมูลต้นเต้า จะได้สืบลูกเปิ้นจะได้สืบหลาน เฮือนหลังงามเพียลูกหลานตานเต้า อยู่บ้านหลังนี้จะดีเหลือหลังเก่า สมบัติจะไหลเข้า ตึงวันทำบุญบ้านใหม่แม่อุ๊ยหลานวันนี้ ล้างขัดปัดวีตึงบ่มีอาถรรพ์ สวดพุทธมนต์เอาพระสงฆ์โปรดปาน หื้อได้เบิกบานกับครอบครัวเจ้าของบ้าน ฉะนั้นนะแล้วกาของคึดของจาตึงบ่หื้อมาผ่าน นี้ แหละนะ น้องและนำ ขอบคุณรางวัลป๋านันนะ
เจ้า
วันนี้ปี้น้องโพธิ์ชัยมาสามลำรถ
ลำรถละกี่คน
ลำรถไหนสามคน
มันรวยมันเป๋นอย่างไอ้
คนงามก่อนบ่มีบุญตึงบ่ได้มาปะ ก่อนบ่มีธุระตึงบ่ได้มาหัน แม่อุ๊ยหลานได้เป๋นเก๊าเป๋นกั๋นนะ พร้อมใจ๋กั๋นกับลูกหลานตานเต้า สมเปิงควรเปิ้นว่าสายนวลมันจะไหลโต้ยเฝ้า นี่แหละนะ น้องและนำ โอ้ วันนี้บ้านใหม่อุ๊ยหลานม่วนแต๊ ลูกหลานมาหลายมานักมากู้ตี้กู้ตางแต๊อุ๊ยแต๊
แถวลำปางปู้นนะไอ้เนาะ
เหลียวเพ่กันแม่ อุ๊ย เหลียวมาเพ่ อุ๊ย เหลียวมา <laughs> ไปถ่ายอุ๊ยใก้ ถ่ายตังปี้น้องลำปาง ถ่ายอุ๊ยหลานด้วยเนอะ
ขึ้นเฮือนหลังใหม่ของแม่อุ๊ยหลาน อุทัยอ้อมจันทร์ปากั๋นมานั่ง เจิ้นได้ตะวันบ่ค่ำจ้างซอบ่ฟัง ลานี้เฮาบ่ทอกจ้างหุ่มเป๋นนอน เปิ้นว่าผีหุ่นได้มาปะเจ้ามอน น้องบ่ได้นอดกอนบ่ปิ๊กง่ายซ้ำ
อะยังเป๋นนอดกอน
ปิ้นเอากับป้อมันเหอะ
นอดกอด นอนกอดนี่อันแลจ้างว่ากะ บ่กอดเต๊อะ ฮ้อนอยู่
ฮ้อนล้ำเหลือแหละ
ฮ้อนเงินน่ะ
แล้วจะจวนป้อแขนกอ ปองสันอุทัยอ้อมจันทร์ขึ้นมานั่งเวที ก็กราบสวัสดีตังแม่อุ๊ยหลานนะ ตี้ได้เป๋นเก๊าเป๋นกั๋นนะ ศรัทธาวงศ์วานสายปี้สายน้อง แม่ญิงเปิ้นก็ตึงมาหลาย
อันนั้นปี้น้องตังโพธิ์ชัยเนอะ
ก็ตึงมาต่อ
ปี้น้องตังโพธิ์ชัย
จะได้ขับกล่อมก็บ่ได้งอม ได้งอนเปิ้นว่าหมดใส ไปตั้งเป๋งว่า
ดนตรีมา
พยาบ่หื้อได้มาตอม มาเปิ้นขึ้นเฮือนหลังงาม เคราะห์ภัยมารบ่หื้อขวางเติกดา ขอหื้อมันดี เหมือนจ้างซอเขาว่า
เออ อันกะ
แหละน้อ น้องแหละนาย
ผมหมายจะแซวว่าบ้านแม่ขันแก้วนี่ม่วนหมด บ้านม่วนหมด มาม่วนตอนมีพัดลมบนผามนี่
ก๋ำลังมา
เริ่มฮ้อนแล้ว ก๋ำลังมากะ
นายมอน มาตึงบ้านเหนือบ้านใต้ เป๋นหน่อไม้
ขอบคุณแม่บ้านนะ
ปู่ ขอสวัสดีแถวแม่ อุ๊ยจูมานั่งดูหมู่ลูกหมู่เต้า ซ้อมเปิงงาควรปั้นว่าสายนวลจังไรตัวเฝ้า นี่แหละนอ น้องแหละนาย
ขอบคุณพี่น้องทางแม่ท่าเตเนอร์แม่บุญแม่จูหลายท่านหลายคนโอ้ขอบคุณพัดลมคณะกรรมการครับเอาสองตัวไปละหลายตัวก็เดียวกับโปงจังซอไม่ยิงจะปึ้งครับ
ตัวเดียวพอจะไปขี้โลภไอ้อะไร
ว้าเมื่อร้อน
เอาพัดลมบุ๊บหัวดิจ๊ะ
สมาเด้อลืม กับวันนี้มีงานบ้านแม่อุ้ยลานละพี่น้องวงวานเวียงสามันมานักจะขอขอบคุณพัดลมเนอร์ครับปี้ฮักกับน้องฮักเอามาตั้งบนพาม
พอแล้วเจ้า ตัวเดียวพอละอีปอมันเย็นน้ำจังปีจะเขาจะรับละจังซอ
น้อมไว้วันนี้มาซอบ้านแม่อุ้ยหลานยามเมื่อมีงานลูกหลานเปิ้นมานักจ้างปีจ้างซอขอขอบคุณครับช่วยสารพัดแถวแม่ครอบแม่ครัวกินแกงผักปับถึงมาลืมมาพากระเปิ้ลกระเปิ้ลมาข้ามมาน้ำมาเลิกกะข้ามบัดเลิกกะกายครัวขอขอบคุณแถวแม่ครอบแม่ครัวน้ำอ่อมแกงหนัวเอาเลี้ยงตัวตะเจ้า
เจ้า ปะโถ วันนี้อุทัยกินข้าวลำที่ปุ๋มนี่500 บาทขายนั่นแต่วันนี้
ผมมาขายอ่ะการลาบตะกี้เชียงเข้าสามห่อไหมวะ
โอ้ยกินแต่กินว่า
จอผักกาดมาตอนนี้สองห่อด้วย
ปะโถ กินงาวโลนั่น
จะขอขอบคุณกับพี่น้องอาวอาบ้านเวียงสาเปิ้นเอากันเป็นกัน แน่ เจ้า พ่อลูกหลานแม่อุ้ยสาเปิ้นหลั่งไหลกันเข้า
แม่สาแม่อุ้ยหลาน ป้อเนตร
ใน งาน
มากินละข้าตอนกะอิ่มละมาสำราญกะอุทัยอ้อมจะนะขึ้นมานั่งกลางพามต่างได้มาช่วยอุ้มซ้องันเอาใจคนฟังบ้านเหนือบ้านไตสลิดสารกะตะกะใบตองเตยก่อนว่าไอ้เป็นเคยน้องจะเลยเป็นไป
และยังมาจ้างว่า
จริง